ปืนที่คนสร้างไม่ได้ใช้ใน Battlefield 5 ครับ นั่นก็คือนี่ครับ SIG KE7 นะครับ เป็นปืนกลเบานะครับ ที่ใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ เป็นปืนสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แม้ว่าจะสร้างในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย แต่ว่ากองทัพ Swiss Army นะครับ ไม่เคยได้ใช้ปืนนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับเรียกได้ว่าสร้างมาเนี่ยขายอย่างเดียวนะครับ ส่งอย่างเดียวไม่ใช้เองนะครับ โดยปืนนี้นะครับเป็นปืนกลเบาแบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ บรรจุกระสุนได้ 25 นัดเท่านั้นครับ โดยปืนกลเบา KE7 นะครับได้รับการออกแบบในโรงงานผลิตอาวุธขนาดเล็กนะครับ เริ่มต้นผลิตในปี 1929 ครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยสวิตนะครับขายให้จีนครับ โดยบรรจุกระสุนขนาด 7.92 คูณ 57 มิลลิเมตรนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจีนน่าจะซื้อไปประมาณ 3,000 กว่ากระบอกครับ เรียกได้ว่าซื้อทั้งปืนแล้วก็แมกกาซีนไปเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมาจีนนะครับรู้สึกว่าซื้อเนี่ยมันไม่ทันใจนะครับ ก็เลยผลิตเองเลยก๊อปเลยนะครับ KE7 เนี่ยมานะครับมาใช้เองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก๊อปมาประมาณ 6,000 ชุดนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในภาวะสงครามกับญี่ปุ่นนั่นเองครับ กองทัพสวิตเนี่ยไม่ใช้เองไม่พอนะครับยังโดนจีนก๊อปอีกต่างหาก ส่วนในเกมเนี่ยก็เป็นปืนที่ดีประมาณนึงนะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดยังไงกับปืนนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลย